นาทีรวบดีเจโมนาลิซ่า เน็ตไอดอลชื่อดัง วงการสายตี้กลางคืนรู้จักดี เปิดนาทีร่วมดีเจโมนาลิซ่า เน็ตไอดอลชื่อดังหลังโฆษณาชักชวนเล่นพนันผ่านสื่อสังคมออนไลน์ โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ร่วมกันจับกุมตัวนางสาว ปวีธิดาศักดิ์แก้ว อายุ 25 ปี ที่อยู่บ้านเลขที่ 176/106 ซอยประชาอุทิศ 17 แขวงดอนเมืองกรุงเทพมหานคร ข้อหาผู้ใดจัดให้มีการเล่น หรือทำอุบายล่อ ช่วยประกาศโฆษณาหรือชักชวนโดยทางตรงหรือทางอ้อม ให้ผู้อื่นเข้าเล่นการพนัน หรือเข้าเล่นพนันในการเล่น ซึ่งมิได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงาน พร้อมของกลางโทรศัพท์มือถือ iPhone 11 Pro Max สีดำจำนวนหนึ่งเครื่อง ถูกตรวจพบอยู่ที่บนโต๊ะเครื่องแป้ง ภายในห้องนอนของผู้ถูกจับกุม สมุดบัญชีธนาคารกสิกรไทย ของนางสาวปวีธิดา จับกุมได้บริเวณหน้าบ้านเลขที่ 98/52 คอนโดถนนศรีนครินทร์ ซอยสุภาพงษ์ 3 แยก 4 แขวงหนองบอน เขตประเวศกรุงเทพมหานคร อีกทั้งยังขอฝากไปยังบุคคลที่มีชื่อเสียงในสื่อสังคมออนไลน์ ที่ยังมีพฤติกรรมในลักษณะดังกล่าวอยู่ ให้หยุดการกระทำนั้นเสีย เพราะนอกจากจะเป็นความผิดต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายแล้ว ยังทำให้ผู้ที่หลงเชื่อ เข้าเล่นการพนันถูกเว็บไซต์พนันหลอกลวง สูญเสียทรัพย์สินเป็นจำนวนมาก หรือเสี่ยงถูกนำข้อมูลส่วนตัว ไปใช้ในทางทุจริต และอาจจะถูกยึดทรัพย์ตามพรบการป้องกัน และปราบปรามการฟอกเงินอีกด้วย